สวัสดีครับ ตอนนี้เราขึ้นมาผาหัวนาคนะครับ จะมากางเต็นท์ที่นี่ ก็ตอนนี้อยู่ในดงหมอกเลย เดี๋ยวถึงด่านเก็บเงินแล้วเดี๋ยวเรา เข้าไปติดต่อเขาน่าจะทัน6 โมงพอดี โอเค โอ้ คนก็มากางเต็นท์กันพอสมควรละ จุดประจำเราจะมีคนกางไหมน้อ โอเค เดี๋ยวขับไปดูกันนิดนึง ถ้าไม่มีคนกางก็กางที่เดิม น่าจะไม่มีนะ มีอยู่ กลางมาตรงนี้แหละที่เดิมนี่แหละ เอาเป็นว่าเรากางตรงนี้ครับที่เดิม ฝั่งด้านนู้น หมอกเต็มเลย ถ้าขึ้นไปข้างบนตรงจุดข้างบน หมอกน่าจะเยอะ แต่เลือกตรงนี้แหละครับแอ่งนี้แหละ เดี๋ยวกางเต็นท์ก่อนครับ ตอนนี้ก็กางทับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ โอ้บรรยากาศ ดูหมอกกันนิดนึง โอ้โห ฟุ้งๆเลยครับฝั่งนั้น เดี๋ยวกางเต็นท์ต่อครับ เพราะไม่แน่ใจว่าฝนจะตกไหมก็เลย กางทับ เอา ชัวร์ดีกว่าเผื่อฝนตกมันจะได้มีที่นั่ง ก็เพิ่ง จัดของกินเราก็เนี่ย ไข่ลูกชิ้นมาม่าเหมือนเดิม น้ำแอปเปิ้ลโซดา โอ้เหนื่อยใช้เล่นเลย อรุณสวัสดิ์ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลากี่โมง 6:15นะฮะ เดี๋ยวดู บรรยากาศข้างนอกเต็นท์กันดีกว่าครับ อ้าว โอ้โห เหมือนฝนจะตกครับ ฟ้าร้องกึมกึมกึม คนก็มากางเต็นท์กันพอสมควรเลยวันนี้ แต่ข้างบนเราไม่รู้ เดี๋ยวไปดูจุดชมวิวนิดนึงดีกว่า โอ้ยฝนตกแล้ว รีบไปที่เต็นท์ดีกว่า ขึ้นไปตรงจุดชมวิวตรงผาหัวนาคคิดว่า น่าจะอยู่ในดงหมอกเหมือนกันแหละครับ <laughs> โอ้ตรงนี้ก็ฟินดีเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวสักครู่เราขึ้นไปดูทะเลหมอกที่ผาหัวนาคกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวดูตัวอย่างก่อนนิดนึง โอ้ฝนเบาลงคราวนี้ครับเริ่มเห็นทะเลหมอกละ ฝั่งด้านนู้นก่อนดีกว่า เห็นไหมเอ่ย โอ้โหเป็นแนวเลย ดูฝั่งด้านนี้บ้าง ว้าว สวยงาม ตามที่สัญญาครับในคลิปก่อนนู้นเมื่อปีที่แล้ว ที่เราว่าจะ พามาดูทะเลหมอกให้ได้ และในที่สุดวันนี้เราก็ได้เห็นแล้ว เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวขึ้นไปครับ โอ้โหเป็นแผ่นกว้างเลย เรายังไม่ทันได้ขึ้นไปตรงผาหัวนาคเลยครับพอดีฟ้าเริ่มเปิด เห็นแนวเนี้ย แนวหมอกก็คือหมอกคุม ภูเขาลูกนั้นภูเขาอะไรภูคิงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ แล้วก็เป็นน้ำตกหมอกไหลลงมา ดูฝั่งนี้บ้างเนี่ย ฝั่งนี้หมอกก็คุมภูเขา เนี่ยเป็นน้ำตกหมอกไหลลงมาเลย โอ้วันนี้หมอกเยอะมาก เดี๋ยวเราขึ้นไปที่ผาหัวนาคกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวไปช้ากว่านี้เดี๋ยว จะสายกลับบ้าน เก็บของบ่าย ไปกันดีกว่าครับ เต็นท์เรา ไปผาหัวนาคกันครับ โอ้โหอยู่ท่ามกลางดงหมอก อากาศเย็นๆชื้นๆโอ้ฟิลดี อากาศดี เหนื่อยได้เรื่องเหมือนกันนี่เดินแค่เดินขึ้นมาบนเดินนี้เฉย โอ้ ไม่เห็นอะไรเลย <laughs> อันนี้ก็เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ไปต่อ จุดชมวิว ผา บึงตะวันตะเวน เดินมาถึงจุด ชมวิวจุดจอดรถ ที่ทำการอุทยาน ไม่ใช่อุทยานนี่ที่ทำการหน่วยพิทักษ์ โอ้โห นักท่องเที่ยวก็ขึ้นมากันแต่เช้าแล้วครับ โอ้โหหมอกฟุ้งๆขาวเชียว เดี๋ยวขึ้นไปตรงนู้น นิดนึง มองบึงตะเวน ไปขึ้นไปจุดชมวิวกันดีกว่า <laughs> สรุปก็คือมองอะไรไม่เห็นเลยขาวอย่างเดียวเลยวันนี้ โอ้โห โอ้ โอ้โหหมอกปะทะหน้าชอบมากเลย ศาลานั้นก็ทำใหม่นะครับ ขึ้นไปดูนิดหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็น เส้นทางศึกษาธรรมชาติ ก็จะวนอ้อมข้างล่างปุ๊บ ขึ้นไปตรง ที่เราผ่านมาตรง ร้านกาแฟนะครับ โอ้ เหนื่อยได้เรื่องกันนะ โอ้โหขาวอย่างเดียวเลย <laughs> เสียดาย หมอกเขาสูง เลยอดเห็นทะเลหมอกแต่ก็ไม่เป็นไรเราเห็นแล้ว แต่เดินลงไปตรง ลานกลางเต็นท์ก่อนดีกว่าครับดูบรรยากาศลานกลางเต็นท์เมื่อคืนคนเข้ามากางกันเยอะไหมคนก็ มากางกันพอสมควรเลยไม่สมควรละเยอะอยู่เยอะเยอะเหมือนกัน ก็มีแต่เต็นท์ที่สวยนะ เต็นท์เช่าของอุทยานตรงนู้น ก็มีเต็นท์สวยๆเยอะเหมือนกัน ไปผาหัวนาคกันดีกว่าครับดูป้ายกันนิดนึง โอเคไปกันต่อ ไม่เห็นอะไรเลย <laughs> เห็นแต่ไอหมอกวิ่งผ่านไป เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนต่อ เส้นทางศึกษาธรรมชาติสันพญานาค ระยะทาง12 กิโล น่าจะเดิน ตามสันเขา ไป ที่ทำการอุทยาน นะครับ ที่ทำการอุทยานแห่งชาติภูแลนคาอีกฝั่งภูเขาหนึ่ง อันนี้เขาจะกำหนดวันนะครับเดินเทรล ก็ เดิน6 กิโลแล้วก็ กางเต็นท์ แล้วก็เดินต่ออีก6 กิโลนะครับเริ่มต้นจากอุทยาน มาที่นี่ โอ้ อันนั้นก็เขาจะเปิดเป็นรอบ เราต้องจองคอยติดตามทางเพจของอุทยานนะครับ โอ้โหมุมโปรดเราเลยตรงนี้ จะเป็นโค้งอุโมงค์ต้นไม้ วันฟ้าเปิดถ่ายรูปมาสวยมากตรงนี้ จากอุโมงค์เดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่า ไปตรง นะครับสันเขาไปตรงผาหัวนาค จะมองเห็นไม่เอ่ย <laughs> แล้วก็ มาถึงต้นไม้มุมมหาชนต้นนี้ครับ เรามาทีไรก็ชอบมานั่งเล่นต้นเนี้ย โอ้ โย่ ขาวจั๊วะ อุ้ย สูงนะเนี่ยเสียวเหมือนกันนะเนี่ย ไปดูจุดอื่นต่อ เดินไปถึงตรงนี้เราก็เจอละนี่ไง ผาหัวนาคอยู่ตรงนี้ เห็นไหมเอ่ย นี่ไงครับ ผาหัวนาค ลักษณะก็จะคล้ายๆหัวนาคก็เลยเป็นชื่อของผาหัวนาคน่าจะอย่างนั้นนะตอนนี้ฟ้าเปิดแล้วครับ โอเคเดี๋ยวเราให้ดู
นี่ก็เป็นตามภาษาที่บนสำหรับ My weekend camp
นี่
My weekend camp 静か
โอ้โหมองเห็นทะลุไกลๆไปนู่นคอนสาร ตรงนู่นแล้วก็จะเห็น หลังแบบเป็นแปลนๆอ่ะภูกระดึง
朝焚き火囲んで友と笑い
โย่สวยมาก
この時間が幸せだよ。 My weekend camp 星
ได้ทำตามที่สัญญาไว้แล้วครับ ว่าเราจะพามาดูทะเลหมอกที่ผาหัวนาคให้ได้คราวนี้ก็ได้เห็นจริงๆแล้ว พอใจละ
ここが僕の楽園さ。川のせせらき耳をすまし、大地の恵み味わって。
จากผาหัวนาคตรงนี้ครับเดี๋ยวเราไป จุดชมวิวผาหัวนาคกันหมอกเริ่มไหลไปแล้วไปกันดีกว่าครับ
My weekend camp.
เมื่อกี้ฝากน้องเขาถ่ายรูปให้โอเคเลย <laughs> ได้รูปสวยกลับบ้านละ <laughs> ขอบคุณมากครับ <laughs> ไปหลังจากที่ให้น้องเขาถ่ายรูปให้ ไปตรงจุดชมวิวแล้วก็ค่อยไปเก็บเต็นท์กลับบ้านนะ มุมโปรดของผมเปิดแล้วครับนี่มุมนี้ ตรงสะพาน อุโมงค์ต้นไม้ตรงนี้ เปิดแล้วโอ้โยสวยมาก
の夜に流れ星
ไปกันต่อครับตรงจุดชมวิวผาเบิ่งตะเวน
乗るこの瞬間が
เดินลัดไปดีกว่า <laughs> โอ้มุมนี้ก็สวยคนไม่ค่อยขึ้นมาตรงนี้ไง ได้มุมแปลกๆนี้สวยดีเว้ย
で輝く日々心。
เนี่ยโอ้โหมุมนี้ก็สวยเนี่ย พอมองเห็นภูเขาฝั่งด้านนู้นไปสุดภูลันคาเลย มองทะลุไปนู่นเลยอ่ะ น่าจะถึงเทพสถิต แล้วก็ฝั่ง ตรงก้อนหลังก้อนนู้นน่าจะเป็น ไฟทองครับ โอ้ ไปตรงจุดชมวิวต่อดีกว่า ปิ๊บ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  เย้ พอตรงจุดชมวิวมันจะมองเห็น ฝั่งแนวภูเขาฝั่งด้านนู้นนะฮะแต่ตรงผาหัวนาคจะมองเห็นแค่มุมกว้างๆฝั่งนี้ ว้าว สวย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  บริเวณลานกลางเต็นท์ก็เนี่ยจะมองเห็นหมอกด้วยเหมือนกันโอ้โห วันนี้กางตรงไหนก็ได้ครับได้เหมือนกัน ขึ้นไปจุดชมวิวดีกว่า ว้าว
เห็นหัวโข200,000
โอ้สวยมากสวยมาก โอ้โหมุมนี้ก็สวยเลยตรง เด็กสองคนเขายืนอยู่เฮ้ยมุมนี้ได้นะ <laughs> สวัสดีครับ <laughs> โอ้สวยตรงนี้สวยมองทะลุไกลๆสวยมาก
แก่นมีแต่ผู้ผามัน
ตอนนี้หมอกเริ่มหายละ นี่เดินมาถึงเต็นท์เราแล้ว ปีนขึ้นตรงนี้ได้ไหมเนี่ย น่าจะได้นะ โอเคจะได้ลองเดินไกล เอี้ยว ดูวิวหน้าเต็นท์เราก่อนนี่ สวยมากสวยมาก ก็เอาจริงๆครับตอนแรกก็แค่ว่าตั้งใจจะมาลองเต็นท์ใหม่เฉยๆก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากคิดว่าจะได้มาเจอทะเลหมอกนะครับ คิดแค่ว่ายังไงก็อยู่ในดงหมอกแน่ๆครับ ไม่คิดว่าจะเจอทะเลหมอก พอไม่คาดหวังก็จะเจอกับความสุขที่ไม่คาดคิดจริงๆครับ ทะเลหมอกที่ผาหัวนาคไม่ค่อยจะมีบ่อยนักนะครับส่วนมากก็จะเป็นแบบอยู่ในดงหมอกซะเป็นส่วนใหญ่ จริงๆแล้วเราก็ขึ้นมาที่นี่หลายรอบแล้วนะครับหลังจากที่ลงคลิปไปเมื่อปีที่แล้ว ความพยายามอยู่ที่ไหนหาต่อไปเดี๋ยวก็เจอคำนี้ไม่เกินจริงครับ ถ้าใครอยากเห็นทะเลหมอกที่นี่แนะนำให้มาช่วงฝนตกยาวต่อเนื่องหลายวันนะครับ แล้วก็ลุ้นให้ฝนหยุดตกช่วงเช้าๆนะครับ ถึงจะมีทะเลหมอกให้เห็น คลิปต่อไปจะเป็นที่ไหนฝากติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมมีความสุขมากๆนะครับ สวัสดีครับ